สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องพระ ชาแนล วันนี้ผมมีกล้องรัสเซียนะ เป็นกล้องยุคเก่า มาให้รับชมกันนะครับ เขาว่ากล้องตัวนี้ผลิตในยุคของสหภาพโซเวียตนะครับ ที่ยังไม่ล่มสลาย ตัว ความกว้างนะครับของ จุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ 3.2 เซน แล้วก็ตรงนี้ถึงตรงนี้ 2.2 เซนนะครับ ความหนาของก้านก็ 1 เซนติเมตร แล้วก็ความหนาของ body นะครับ 1.5 เซน ความกว้างของจุดนี้ถึงจุดนี้นะประมาณ 2 เซนนะครับ ประมาณ 1.9 นิดๆ ตรงตัว body นะครับ ตรงนี้ ด้านนี้เขาจะเขียน 10x นะครับ แล้วอีกด้านหนึ่งจะเป็น โลโก้นะครับ ตัวนี้หน้าเลนส์จะมีขนาด 13 มิลนะครับ เป็นเลนส์ระบบ 3 ชั้น ประกบด้วยกาวสีเหลืองนะครับ ตัวเนี้ยกาวแห้งเก่าเลยนะครับ แล้วก็จะทาด้วยยาดำ ถ้ามาเทียบกับ ไซส์นะครับ ตัวนี้เป็น 8x นะครับ ผมดูแล้วใช้วัสดุเดียวกันเลยนะ เนี่ย แบบเดียวกันเลยอ่ะ ตอนนี้มีคนนำเข้ามาขายกันพอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ให้ยืมมารีวิวนะครับ เขาบอกเอาไปรีวิวสิ มาส่องดู distortion นะครับ เส้นตรงนี่ตรงเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวที่นี้มาลองส่องพระเครื่องประเภทต่างๆดูนะครับ ว่า จะมีความคมชัด มีความ สว่างใสขนาดไหนนะครับ ให้ดูเหรียญนะครับ ความคมประมาณนี้นะครับ คมดีครับ เห็นตาเป็นเม็ดเลยนะครับ ตรงนี้มันจะมีจุดสนิมเขียวด้วย ก็เห็นรายละเอียดชัดเจนดีนะ มีความ สว่างพอสมควรเลยนะครับ อันนี้เป็น ขอบข้างนะครับ มาดูพระผงน้ำมันนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ มันจะมี รอยซ่อม เนี่ย ตรงนี้มันจะเห็น รายละเอียดชัดเจนนะครับ เนี่ยรอยซ่อม ตอนนี้กล้องตัวนี้คนเริ่มนำเข้าจากต่างประเทศมาขายนะครับ เรทราคาอยู่ที่ 9,000 กว่า 8,000 กว่าถึง 10,000 กว่าเลยนะครับ แล้วแต่สภาพความสวยของกล้องนะครับ อันนี้พระปิดตา วัดขนอนเหนือนะครับ อันนี้เป็นพระผงเทวดา ครูบาบุญชุ่มนะครับ เป็นเนื้อผงผสมว่าน ดูตัวหนังสือนะครับ คมชัดเลยนะครับ ดูพระผง อีกแบบหนึ่งนะ อันนี้เป็นของวัดชิโนรสนะครับ อย่างตรงนี้มันจะมีคราบ น้ำมันตั้งอิ้ว คลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม